ตอนขึ้นอาบิสุรีเวลาได้บรรจงมาหาทางศุภณัฏฐ์ครับโอ้โห 5-0 นี่ขอยิงด้วยครับขอยิงด้วย
โอ้โหนี่2นัดติดเลยนะครับที่ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ เหลือๆครับ นี่ครับสอดมาโขก จัด3แอสซิสต์แล้วทำประตูด้วยตัวเองบ้างครับ
บรรจงมาให้ศุภณัฏฐ์ตามน้ำโอ้โห โอ้โห ว่า สวยสุดๆครับ
ไม่ปล่อยตกเลยด้วยครับ นี่ไม่หันมองด้วยนะดูตวัดครับโอ้โหจับวาง
เซนเหลือเกินเลยนะครับ เลือกมาเสาแรก นั่นล่ะครับ 9-0 จนได้แล้วแฮตทริกของศุภณัฏฐ์ด้วยโอ้โห
รัตนากรปั่นมาเสาแรกไม่มีใครตามไปประกบเลยครับโอ้โหแล้วดูความคมของศุภณัฏฐ์นะครับทุกรูปแบบจริงๆครับทำได้หมดครับ สะบัดโหม่งนี่ก็